พี่วิคะ ความหมายของ get G E T เนี่ย หมายความว่าอย่างไรได้บ้างคะ เยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครไม่สนใจอยากรู้ความหมายของ get เนี่ยนะคะ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ความหมายแรกของ get เนี่ยสามารถแปลได้ว่า ได้รับบางสิ่งบางอย่างมาอะดูตัวอย่างกันค่ะ เฮ้ย Where did you get your bag from? เธอไปได้กระเป๋าใบนี้มาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้เธอไปไหนมา อ๋อ I went to the supermarket to get some milk. ฉันไปซูเปอร์มาน่ะ ไปซื้อนม เธอ เธอได้คุยกับอลิสบ้างไหมเนี่ย นางหายไปเลยอะไม่เจอเลยเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่านางหายไปไหน แต่ว่า I got a phone call from Alice last night. แต่เมื่อคืนเนี่ย ฉันก็ยังได้รับสายจากอลิสอยู่เลยนะ ความหมายที่สองนะคะคือว่าไปเอาของจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งยกตัวอย่างเช่น ไปทุกคนไปกินข้าวกันเถอะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันลืมโน้ตบุ๊กไว้ในห้องประชุม Let me go get my laptop. เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันไปเอาโน้ตบุ๊กของฉันก่อนนะ Can I get you a drink? ให้ฉันเนี่ยหาเครื่องดื่มอะไรมาให้เธอไหมคะ ความหมายที่สามนะคะของ get ก็คือสามารถแปลได้ด้วยว่า ถึงที่ใดที่หนึ่ง เช่น What time does she normally get home from work? โดยปกติแล้วเนี่ยเธอคนนี้เนี่ยกลับถึงบ้านจากที่ทำงานกี่โมงนะ If you get to the restaurant before us, just wait at the bar. ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยถึงที่ร้านอาหารก่อนพวกเราก็ไปรอที่บาร์ก่อนนะจ๊ะ หรือความหมายที่ สี่ นั่นเองนะคะ แปลว่าเข้าใจอ่าหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าคำว่า get เนี่ยสามารถแปลว่าเข้าใจได้ด้วยยกตัวอย่างเช่น I think I got what you mean. เออฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วนะว่าเธอหมายความว่าอะไร นี่ทำไมเธอถึงเอาฉันไปนินทาอย่างนั้นล่ะ ไม่โอเคเลยนะ ไม่โอเค ฉันรับไม่ได้ You have got it all wrong. เธอเข้าใจผิดหมดแล้วไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำ Do you get what I'm saying? นักเรียนเข้าใจในสิ่งที่พี่วิกำลังพูดอยู่ไหมคะ ความหมายที่ ห้า แปลว่าจ่ายได้ด้วยนะคะ สมมติว่าเรากินข้าวกับเพื่อนอยู่เนี่ยนะคะ แล้วเราก็แบบเออป้าแกอิ่มแล้ว ไปเดินเล่นกันเถอะ Let's get the bill. เก็บตังค์กันเถอะเนาะ หรือ Shall we get the bill? เออพวกเราเก็บตังค์กันเถอะดีมะ ความหมายสุดท้ายนะคะ แปลว่ากลายเป็น หรือว่าเริ่มจะจุดๆๆยกตัวอย่างเช่น Your pizza is getting cold. นี่พิซซ่าของเธอวางไว้ตรงนี้นานแล้วเนี่ยมันเริ่มเย็นแล้วนะ เริ่มเย็นแล้วเห็นไหมคะ นี่เธอ ฉันจะบอกข่าวดีอะไรให้แหละ ฉันกับแฟนของฉันเนี่ย we are getting married in July this year. พวกเราเนี่ยจะแต่งงานกันในกรกฎาคมปีนี้แหละ Getting ตรงนี้เนี่ยแปลว่ากลายเป็นเห็นไหมล่ะ เวลาที่เราต้องการจะบอกเลเวลความกลายเป็นกำลังจะเป็นเป็นแล้วเนี่ยสามารถเรียนได้ตามได้ในคอร์สสนทนา Rising Star สนทนาสไตล์สายฝอนะจ๊ะ เพราะว่าโครงสร้างนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ง่าย ๆ ดังนี้
Subject แล้วตามด้วย verb to be แล้วต่อด้วย getting แล้วต่อด้วย adjective หรือว่าคำนามนะคะ การที่เราจะใช้โครงสร้างนี้เนี่ยคือเพื่อบอกว่าเรากำลังจะจุดๆๆหรือกำลังจะเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งหนึ่ง กำลังจะเป็นอะไรแบบว่ามีอาการอะไรนะคะ หรือว่ามีแผนจะทำอะไร
ถ้าอยากจะสร้างความประทับใจให้ฝออยากคบหามากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ พี่วิกบอกเลยว่าคอร์สนี้เนี่ยช่วยได้แน่นอน ความหมายของ get มีตั้งหลากหลายความหมายนะคะ Do you get what I'm saying? ถ้าเกิดว่าเข้าใจนะคะ ให้พิมพ์ว่า yes I do แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจนะคะ บอกว่า no I don't ไหนลองคอมเมนต์หน่อยสิคะ